เป็นมังกรที่เกี่ยวกับพระเอกหนังฮีโร่ในแถบเอเชียนี่แหละ
ไอ้เหี้ยใช่
ไอ้เหี้ยถูกไม่ใช่ด้วย
ของพี่อ่ะ คู่มือความดีเล็กคู่มือมาก่อนคู่มือมาก่อน
เฮียคู่มือ
คู่มือ
มังกรจากซีรีส์ชื่อดัง
อ่ะค่อยๆลุ้นนะฮะ มันคือมันคืออะไรวะ
มังกรน้ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับเรื่องนี้อีกแล้วนะครับผม
เราจะมาจับของขวัญกันเหมือนทุกทุกปีที่ผ่านมา ทุกคนก็มาจับกันในธีมมังกรนะครับ พอแต่ละคนพอจับได้แล้วก็จะให้เจ้าของของขวัญเนี่ยเล่าให้ฟังสั้นๆนิดนึงแล้วกันว่าเป็นมังกรยังไงเหมือนเดิม
ให้พี่ไปเป็นคนจับรับเกียรติครับคนแรกเลย
คนนี้ครับนี่จะออกช่อง
ไปทอย
เอานี้แล้วกันใหญ่สุด
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ของเราเองใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ใครเนี่ย
พีตี้
มังกรยังไงมังกรยังไงมังกรยังไง
เดี๋ยวขอเวลาคิดก่อนได้ไหม
เฮ้ย
จะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับก่อนด้วยเอาบอกตามตรงสารภาพคิดไม่ทัน
เอาเยอะเราเอาเยอะนะ
อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอาจจะดีที่สุดในนี้แล้วก็ได้
คนที่สองไป
เดี๋ยวบอกตั้งแต่ของกูอีก
เอานี่ไป
เดี๋ยวเอาเยอะนะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแผ่นเพลงแล้ว
ไอ้เหี้ยยังจำได้
ไอ้เหี้ยแผ่นไหนที่มึงให้กูมาหายไปก็ไม่รู้
อ้าวพี่
ของน็อต
ว้าว
โอ้ย
ไอ้นี่
ไอ้นี่บอกว่าพี่อ่ะมังกรลมพี่อ่ะ
มังกรลมมังกรลมว่ะ
นี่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 เข้ามือเข้ามือเข้ามือ
เอามือมาเอามือ
จ้า
โอ้ดีไป
โอ้ยเพื่อนรักเลย
เฮ้ย
กล่องยาวกล่องยาวนะ
ยาว
โอ้ย
ดาบดาบมังกร
ริวเซโออะ
เดี๋ยว
ท่าไม้ตายให้แค่นี้
ทำไม่ตายว่ะเอาว่ะ
ฮีโร่
มังกรกินหมี่
ฮีโร่เอเชียท่าไม้ตาย
มังกรกินหมี่
ฮีโร่
ใครวะออกแล้ว
เป็นมังกรยังไงพี่มังกรยังไง
เป็นมังกรจากซีรีส์ชื่อดัง
Game of Thrones แน่
เกินหนึ่งร้อยตอนเชื่อว่าทุกคน
มีกำลังภายในแน่นอน
จากซีรีส์จากซีรีส์ชื่อดัง
ๆโก๊กบอกว่าแม่ง
เอาไปที่จับไปที่จับไปที่จับ
ถวายเอาไปถวาย
อ่ะเจ้ามังกรยังไงว่ามาสิ
อ่าเป็นเป็นมังกรที่แบบอยู่ในความทรงจำหลายๆคนเว้ย
ปีที่แล้วปีที่แล้วแม่งแบบว่ามันพูดคอยไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตมันพูด
เด็กๆอ่าไวๆพวกผมอ่ะ
โจอยู่เลยโจ
เอาไว้
ได้กูไปได้
อันนี้
อันนี้ก็ได้
กูแน่
พี่แบงค์
พี่แบงค์กระต่ายหมายจันทร์
เนี่ยมวยคู่เอกจริงๆ
ดีเอ็กพร้อมคู่มือ ดีเอ็กด้วย
เรียกว่าคู่มือด้วย
แบงค์ได้ของกู
แบงค์เอาของนนท์ไปไหม
เอาของพี่ไป
สไปร์
ได้หมดเองเว้ย
แต่ของอะไร
เป็นมังกรที่มีร่างสุดยอดเป็นสีทอง
เฮ้ย โจพี่ขอโทษ
ขอโทษ พี่ขอโทษคุณล่วงหน้าเลยเหรอพี่
เออน็อตกลัวโทษ
อะไร
นั่นของพี่
ใหญ่เลย มังกรแม่งสื่อถึงความยิ่งใหญ่เว้ยพี่
ใหญ่ใหญ่แค่กล่อง
ผมใบ้ให้ว่าเป็นโมเดล แล้วเป็นมังกรน้ำ
ไม่
ขอน้ำด้วย
มึงแก้วมังกรทั้งตลาดนี่หว่า
นนเฉย
ยังไม่ได้ของไม่ได้ของไม่ได้ของ
อ้าวไม่ได้ของด้วยโอ้
ๆ
ของผมอะเป็นมังกรแบบในแฮร์รี่พอตเตอร์ที่กำหนดชะตากรรม
เริ่มเริ่มที่เริ่มที่นัดก็ได้อะ
เป็นมังกรที่เกี่ยวกับพระเอกหนังฮีโร่ในแถบเอเชียนี่แหละมังกรอ่ะมันไม่ได้เห็นชัดแต่มันมันอยู่ในท่าไม้ตาย
อ๋อ ไอ้ยาวขนาดนี้ไอ้เหี้ยชาวบ้านเลย
เ
เดี๋ยวนะมันได้ขนาดนี้เลยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้นั่นหรือเปล่า
แฝกเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ยมันมีห้ามังกรไหมเนี่ย
นาคาพ่นไฟ ไอ้เหี้ยใช่
ไอ้เหี้ยถูกใช่ด้วย
นาคาพ่นไฟ
ไอ้เหี้ย
สะกดพร้อมกันฮะหักปีกปักษา
นาคาพ่นไฟ
อย่าได้อย่าเห็นมังกรถือถืออยากเห็นมังกรเอาแทงเข้าไป เออนี่นาคาพ่นไฟ
มีไฟได้จากพีท
พีทเป็นมังกรอะไรนะพีทเอาไม่เกี่ยวมังกร
อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ได้
มังกรทางอ้อม
คืนทุน
คืนทุนเหรอ
เอเรียลครับเอเรียล
โอ้ย
ดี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 เอาต่อย
ดีปีที่แล้วผมได้แครอทจากมันแล้ว ตัวนี้ดีแค่ไหนพี่คิดเอาแล้วกัน
ของพี่อ่ะ
คู่มือความดีเอง
คู่มือด้วย
อันเล็กคู่มือมาก่อนคู่มือมาก่อน
เฮียคู่มือ
คู่มือก่อนคู่มือก่อน
คู่มือ
ซี เอส เอ็ม ไอ้เหี้ย
แก้วมังกรดีเอ็กล็อกซีด
โอ้ย
ไอ้เหี้ยปีกูโคตรแย่เลยปีนี้
ก็รักน้องเลยให้ตำราน้องด้วย
ซื้อซื้อเป็นลูกมันเบสิกไปแล้ว
เอาไปปลูกเอง
นี่นี่คือเวรกรรมที่มึงเอายาให้พวกกู
ปลูกตรงไหนก็ได้อันเนี้ยแล้วให้ปลูก
มังกรลมมังกรลมมังกรลม
มังกรลม
มังกรลม
โอ้ยเหี้ยลมจริงด้วย
ใจผม
มังกรเท่ลมร้อน
มังกรพ่นลม
ลมจริงๆ
มังกรยังไง
มังกรลมร้อน
เฮ้ยแต่ยี่ห้อนี้ใช้ได้
ใจดีนะพี่แต่พี่รู้ไม่ได้ใช้
อยากได้เลย
พี่นนท์ต่อเลย
อันนี้พี่แอนไว้พี่ไปซุ่มต่ออีกทีนึง
รับกรรมของเจ้าไปแล้วอะไรอ่ะ
ของสุ่มของเล่นของเล่นสุ่ม
เฮ้ย
อ๋อซองสุ่มซองสุ่ม
มีนี่เสกไปกัน
มังกรน้ำ
มังกรน้
ไอ้เหี้ยเปิดมาก็ยาก
โอ้โห
มังกรน้ำ
อะไรวะ
ำมังกรน้ำ
นี่แค่โอ่ง
ไม่ใช่
โอมังกร
เอามังกร
มังกรน้ำ
มังกรน้
กูกลับบ้านยังไงตอนนี้ วัดเมาวัดเมานี่มันเนี่ย
เอาไว้พี่ก็ได้นะเวลาเวลามาที่เราเราเห็นใส่
กูว่าแล้วบอกแล้วแม่ตอนนี้อยู่ชั้นข้างล่างของมึงอยู่มานาน
อ๋อไอ้ดราก้อนบอล
ดราก้อนบอล paint เองว่าต้อง paint ไหม
ไอ้โต้ไม่อยากได้ไอ้โต้อยากได้
เอาเอา
เอามังกรน้ำล่างมาร
นี่พี่อ่ะ
โอ้ยยังแค่
โอ้ย
อะไรอะเนี่ย
มังกรในความทรงจำ
ของดี
วันนี้กูคนดีแล้วเว้ย
ขอโทษมึงแล้วกัน
แพ้ไหมเนี่ยดูดิ
เขาไม่ได้แล้วเนี่ย
ขอโทษมึงแล้วกัน
ไม่ชนะไม่ชนะหรอก
ปีนี้กูคนดีนะ
ใส่แบบกันด้วยนะ
พูดง่ายๆคือปีนี้ไอ้โจ้ล้างบาป
กูมาล้างบาปก็ได้
แต่แบงค์ทำบาป
อ่ะว่าไงพี่มังกรพี่ว่าไงสิ
มังกรจากซีรีส์ชื่อดัง
อ่ะค่อยๆลุ้นนะฮะ มันคือ มันคืออะไรวะเย็นเข้อะไรอ่ะ
โอ้จีนี้บอกว่าจีจัวเลย
กูว่าแล้ว
โอเคจะเสร็จแล้ว ไปเลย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 โกนับไปเลย
โอ้ย
นั่งใส่ชุดนี้กลับบ้าน
เลย
กระเป๋ากูแน่นแล้วด้วย
อย่านะ
คนแน่ๆแต่แบบ
จะเป็นคนดีแล้วกรรมตามสนอง
แกะของนนท์เลยปะแกะเลยแกะเลยอ่ะมันเป็นมังกรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เขียนไว้แล้วในหน้ากล่องมังกรและลูกและลูกและลูกมังกร
ว่าไอ้สันใช่ป่าวะ
มังกร
มึงยังมึงยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้อะไรเนี่ยอะไรมันเยอะแยะวะเนี่ย
ไม่รู้
กำยาน
อันนี้คำตอบปะโอ้
มันคือ โอ้สุดยอดฮะ
เฮ้ยไม่ได้
แก้วลูฟี่
ลูกมังกร
แก้วลูกมังกรนะฮะไม่ใช่แก้วมังกรแต่เป็นแก้วลูกมังกร
ดราก้อน
ไม่ไอ้นั่นไม่สนใจกูสนใจ
อ๋อลูกของดราก้อนอ๋อโอเคโอเค
แล้วทำไมถึงมีกำยาน
เทพเจ้ากวนอู
กวน
ใช่น้ำมังกรเขียวโอเค
น้ำมังกรเขียว
ลึกจังเลย
โอ้ย
อันนี้ลึกจริง
ความหมายช่างล้ำลึกนะ
อันนี้ครับจะเป็น lucky draw จากพี่นนท์นะครับอ่ะกด
นะหนึ่งสองสาม
บายก่อนนะตาดูตา
แต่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 
บัม
เฮ้ย
lucky draw อ่ะ
แหมนอกจากได้โอ่งแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
ดูตัวคนเล่นนะดูคนเล่นก่อนนะ
วางกระถาง
อ๋อเป็นเกม two player
มีไห่เล่าไหมดิ
โคตรเลย
เบียร์
เข้าทางเข้าทาง
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการจับของขวัญนะครับสำหรับธีมของปีมะโรงนะครับ ก็แหมถือว่าเฮ้ยมัน before after แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะสนุกกันที่ได้ลุ้นร่วมกันไปกับพวกเรานะครับ ก็ขอให้ปีนี้ก็พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดเงินได้ทองคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ
โดนละไอ้เหี้ยของเราเจอลิ้นเปี้ยจริงผมได้กูขอให้ทุกคนมีความสุขกับให้แบบปีทุกๆปีเรื่อยๆไปเลย
เจอกันใหม่ปีมะเสงนะครับ
สวัสดีครับ
ปิดปีใหม่ครับ
คน
开封有国包青天。